วันนี้พี่ก็จะมาสอนเทคนิคเล่นกาโร่แบบละเอียด ถ้าใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลท์ด้วย อันดับแรกนะครับผมพี่จะสอน twist combo ก่อนนะ สามารถเข้าไปดูคลิปเต็มได้ในวิดีโอในช่องพี่ได้เลยนะครับผมพี่ทำไว้แล้วนะ หรือจะดูที่วิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ต่อย เอ็ม วัน ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ กดถอยหลังพร้อมกับ dash หน้า ง่ายๆนะครับผมค่อยๆต่อยนะครับ เอาใหม่นะครับผมต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวะที่ต่อย สี่ เรากดถอยหลังนิดนึงนะครับผมแล้วก็กดพร้อม dash หน้าเลย ต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอยหลังนิดนึงแล้วก็ dash ข้างหน้า ค่อยๆฝึกนะครับผมไป step ถัดไปได้เลย step นี้จะเป็นการเหยียบ skill สามแล้วก็ต่อยศัตรูไม่ให้กระเด็นไกลนะครับผมอ่าเราต้องเหยียบศัตรูลงพื้นก่อนนะ เราถึงจะสามารถต่อยศัตรูได้นั่นเองนะครับผมเทคนิคก็คือกดโจมตีค้างไว้เลยระหว่างที่เรากด skill สามนะ ลองใหม่นะครับผมต่อย หนึ่ง สอง สาม เหยียบลงพื้น กด skill สามแล้วต่อย หนึ่ง ครั้ง เดินหน้าต่อย สาม สี่ ถ้าใครยังไม่ถนัด dash อ้อมหลังก็ให้เดินหน้าแล้วก็ต่อยศัตรูเอานะครับผมเหยียบมาแล้วก็จับต่อย หนึ่ง สอง เหยียบลงพื้น หรือจะหันแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากลับหลังก็ได้นะครับ เหยียบลงพื้นแล้วก็จับศัตรูมาหันกลับหลังต่อย หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ ศัตรูจะได้ไม่กระเด็นไกลนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินไกลด้วยนะอ่ามีสิทธิ์ไม่หลุดสูงนะครับผมอ่าเห็นไหมข้อแนะนำก็คือหลังจากที่เราเหยียบ skill สามแล้วก็หันกลับมาทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ต่อย หนึ่ง สอง สาม นะครับผม หลังจากที่น้องๆทำชำนาญแล้วก็มาลองใส่กับ twist combo ดูนะครับผมจับขึ้นมาแล้วก็ ต่อย สาม ต่อย สี่ twist combo อ่าลองดูใหม่ครับผม หนึ่ง สอง สาม เหยียบลงพื้นจับขึ้นมาต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ twist combo เนี่ยเห็นไหมง่ายๆนะครับผมแล้วก็ต่อ combo ได้เลยจับ สอง แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งได้เลยนะครับผม combo easy นะมือใหม่ก็สามารถทำได้นะครับผมตามเหยียบได้นะจังหวะนี้ เรามาดู combo basic อีกหนึ่ง combo แล้วกันนะครับผม combo นี้ทำไม่ง่ายนะครับผมถ้า ping น้อยๆก็ติดง่ายนะครับผมแต่ถ้า ping เยอะเนี่ยติดยากหน่อย โดยจะเริ่มจากการที่เราจับ skill หนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็กด W ค้างเลยนะกด สาม ย้ำๆๆไว้เลย ถ้าจับติดก็ dash อ้อมหลังแล้วก็ตามด้วย skill สองได้เลยนะครับผมสามารถเหยียบตามได้อีกทีหนึ่ง เรามาดู combo one shot ของกาโร่ที่แบบง่ายๆกันบ้างนะครับผมอ่าอันนี้เป็นการต่อยก่อน แปด ทีนะครับผมแล้วก็เปิดด้วย skill หนึ่งนะครับผม อ่าปล่อยศัตรูลอยไปแล้วก็ตามเหยียบ จับด้วย skill สามขึ้นมาแล้วก็ต่อด้วย twist combo นะครับผมจังหวะนี้ อันนี้พี่ทำไม่ติดนะ อันนี้ให้ดูเฉยๆครับผมแล้วก็ต่อย หนึ่ง สอง สาม งัดขึ้นแล้วก็ตามด้วย skill สองนะครับอ่าเงื่อนไขก็คือต้องไม่ให้ศัตรูมี ragdoll หรือว่าเคาน์เตอร์นะครับ เรามาลองดูแบบรวดเร็วกันบ้างนะครับผมเริ่มด้วยการต่อยครบ แปด ทีนะครับผมนะต่อย หนึ่ง สอง สาม dash ออกแล้วก็ dash เข้าต่อยอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ งัดขึ้นเปิดด้วย skill หนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยการเหยียบ หนึ่ง ครั้ง เหยียบเสร็จก็จับ สาม ขึ้นมาตบ หนึ่ง สอง สาม twist combo แล้วก็ dash ตามนะครับผมต่อย หนึ่ง สอง สาม งัดขึ้นแล้วก็ตามด้วย skill สองเรียบร้อยครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับผม อันนี้จะให้ดู combo ที่พี่ใช้ปกตินะครับผมต่อยหนึ่ง สอง สาม dash ออกแล้วก็ dash เข้าต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่งัดขึ้นจับ skill สองนะครับผมแล้วก็เหยียบทันทีด้วย skill สามแล้วก็ dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สอง สามแล้วก็จับด้วย skill หนึ่งนะครับผมต่อยหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นอีกทีนึง อันนี้ combo basic ของมือใหม่นะครับผมถ้าใครยังเล่นไม่ค่อยเก่งเอา combo นี้ไปใช้ได้เหยียบลงพื้นต่อยหนึ่ง สอง สาม dash อ้อมหลังจับด้วย skill สองกดกระโดดค้างแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งครับถ้าใครยัง dash อ้อมหลังไม่ค่อยเก่งนะครับผมให้แนะนำว่ากดเดินหน้าแล้วก็ต่อยเอานะครับผมเนี่ยเห็นไหมเหยียบขึ้นมาจับด้วย skill สองกดกระโดดค้างแล้วก็กดด้วย skill หนึ่งง่ายๆนะครับผมลองไปฝึกกันได้เหยียบตามได้ด้วย เรามาดู combo เกียวโตกันบ้างนะครับผมจับด้วย skill หนึ่งหันจอสี่สิบห้าองศาแล้วก็ตามด้วย skill สองข้อแนะนำก็คือเราต้องกด W กับกด D ค้างไว้นะครับหลังจากที่เรากด skill สองนะอย่าลืมหันหน้าจอสี่สิบห้าองศาด้วยนะครับถ้าใครยังทำไม่ค่อยชำนาญก็ต้องฝึกบ่อยๆนะทุกคนนะพี่ก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับผมก็ตัดแค่จังหวะที่พี่กดได้มาให้ดูนะเรามาลองเกียวโตแบบกด shift lock ดูนะครับจับด้วย skill หนึ่งกด shift lock เอียงจอสี่สิบห้าองศา dash ไปด้านขวาแล้วก็กด skill สองนะดูกันอีกทีนะครับผมจับด้วย skill หนึ่งเอียงจอสี่สิบห้าองศากด shift lock dash ไปด้านขวาแล้วกด skill สองข้อแนะนำก็คือกดตัว D ค้างไว้เลยครับก็คือ dash ขวาค้างไว้เลยหรือถ้าใครยังดูไม่ค่อยเข้าใจก็ไปดูรายละเอียดอยู่คลิปเต็มได้นะครับผมพี่ทำคลิปเต็มไว้แล้วนะในช่องนะครับผมหรือถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพี่ว่างเดี๋ยวจะตอบให้นะครับเรามาลองใช้จริงกับโหมด rank ดูบ้างกันนะครับผมต่อยหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นจับ skill สามขึ้นมา dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สองงัดขึ้นแล้วจับด้วย skill สองกระโดดค้างนะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งง่ายๆเรามาดูอีก combo หนึ่งนะครับผมจังหวะนี้พี่ ragdoll สวนกลับจับ skill สองแล้วก็กระโดดค้างนะครับผมตามด้วย skill สาม dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สองแล้วก็จับด้วย skill หนึ่งนะครับผมระหว่างที่เราจับ skill สองอยู่เรากดกระโดดค้างไว้เลยแล้วก็กด skill สามย้ำๆนะครับดูกันอีกทีนะครับผมต่อยหนึ่ง สองจับด้วย skill สองกดกระโดดค้างเหยียบสามแล้วก็ dash อ้อมหลังนะครับผมแล้วก็ต่อยหนึ่ง สองจับด้วย skill หนึ่ง เรามาลองประยุกต์ใช้กับเกียวโต combo ดูบ้างนะครับผมจับด้วย skill หนึ่งเกียวโตกดกระโดดค้างกด skill สามอ่าเห็นไหมถ้าศัตรูเลือดน้อยๆก็สามารถปิดคิวได้นะครับผม เอาไว้ใช้จังหวะฉาบฉวยนะครับเวลาที่ศัตรูไม่มี ragdoll หรือว่าศัตรูไม่ยอม ragdoll นั่นเองนะอ่าเริ่มจากการเปิดด้วย skill สองนะครับผมกดกระโดดค้างแล้วก็เหยียบด้วย skill สามแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับผมง่ายๆนะ ถ้าใครเริ่มชำนาญเกียวโตหรือว่า twist combo แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์กันได้นะครับผมโดยการเริ่มจากการจับเกียวโตก่อนเหยียบสามแล้วก็ dash อ้อมหลังแล้วก็ twist combo ต่อก็ยังได้นะครับผมนะ มาดูจังหวะนี้ครับผมที่โดนเปิดนะครับผมแล้วก็ ragdoll สวนกลับต่อยหนึ่ง สองแล้วก็จับ skill หนึ่งก่อนนะครับผม เกียวโต combo skill สองกดกระโดดค้างกด skill สาม dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สองแล้วก็ twist combo อันนี้ไม่ติด <laughs> หรือเราจะใช้แบบ combo ง่ายๆก็ได้นะครับผมเหยียบลงพื้นจังหวะนี้ลุกขึ้นมาจับ skill หนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็ dash ตาม เหยียบขึ้นมาอ้อมหลังแล้วก็จับ skill สอง อันนี้รอจังหวะให้ศัตรูลุกขึ้นมานะครับผมแล้วก็กด skill หนึ่งนะ หรือเราจะเปิดด้วย twist combo ก็ได้นะครับผม แต่ต้องรอให้ศัตรู ragdoll cancel ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ เริ่มด้วยการ twist combo หนึ่งครั้งนะครับผม dash ตามต่อย หนึ่ง สอง สาม งัดขึ้นนะครับ เปิดด้วย skill สอง แล้วก็ตามเหยียบ หนึ่ง ครั้ง จับขึ้นมานะครับผม dash อ้อมหลัง ปิดด้วย skill หนึ่งนะครับผม combo นี้ก็เอาไปใช้กันได้นะ ถ้าศัตรู ragdoll ไปแล้วนะครับผม เรามาลองใช้กับการต่อย แปด ครั้งดูนะครับผม อ่า จังหวะนี้พี่ลองให้ศัตรู ragdoll ก่อนนะครับผม เพื่อจะทำ combo ได้ง่ายๆนะ เปิดด้วยต่อย หนึ่ง สอง สาม หันหน้าจอออก แล้วก็ dash เข้า หนึ่ง สอง สาม จับด้วย skill หนึ่ง อันนี้เขาตายเลยนะครับผม ดูใหม่อีกทีนะครับผม ต่อย หนึ่ง สอง สาม dash ออก dash เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ งัดขึ้นนะครับผม ให้เขา ragdoll ไป หลังจากที่เขา ragdoll เราก็สามารถ combo ได้เลยนะครับ ต่อย หนึ่ง สอง สาม dash ออก แล้วก็ dash เข้า ต่อย หนึ่ง สอง งัดขึ้นนะครับผม เปิดด้วย skill หนึ่ง หัน สี่สิบห้า องศา เกียวโต combo เรียบร้อยนะครับผม ความยากก็คือต้องรอให้ศัตรู ragdoll นั่นเอง เรามาดู combo one shot กันบ้างนะครับผม ต่อย หนึ่ง สอง สาม dash ออก แล้วก็ dash เข้า ต่อย หนึ่ง สอง สาม งัดขึ้น เปิดด้วย skill หนึ่งนะครับผม เกียวโต combo นะครับผม กระโดดค้างก็กด skill สาม dash อ้อมหลังแล้วก็ตามด้วย twist combo นะครับผม dash ตามแล้วต่อย หนึ่ง สอง หลุดไปหมัดหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ แล้วเขาก็ ragdoll ไปจังหวะสุดท้ายนะครับ เรามาดู combo อื่นกันบ้างนะครับผม เปิดด้วยการต่อย แปด ครั้งเหมือนเดิมนะครับผม dash อ้อมหลังนะครับผมจังหวะนี้ งัดขึ้น แล้วก็เหยียบ skill สามขึ้นมา dash อ้อมหลัง twist combo นะครับผม แล้วก็ dash ตาม เหมือนจะหลุดนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผม เก็บมาได้นะ แล้วก็ปิดด้วยเกียวโต combo นะครับผม ถ้าเหยียบได้ก็เหยียบตามได้นะ เรามาดู combo one shot อีกทีหนึ่งนะครับผม เปิดด้วยต่อย แปด ครั้งนะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับผม อันนี้ไม่ได้งัดขึ้นนะ ตามด้วยเกียวโต combo นะครับผม กดกระโดดค้างแล้วก็กด skill สาม หรือถ้าใครเกียวโตหรือว่า twist combo ไม่เป็นนะครับผม เอา combo นี้ไปใช้นะ เปิดด้วยการต่อย แปด ครั้งนะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็งัดขึ้นตามด้วย skill หนึ่ง ปล่อยศัตรูไปแล้วก็ dash ตามทุบหนึ่งที เหยียบ skill สามขึ้นมา dash อ้อมหลังนะครับผม งัดขึ้นแล้วก็ตามด้วย skill สอง ในระหว่างที่พี่กำลังอัดวิดีโออยู่นะครับผม พี่ก็เจอโปรนะครับผมนี่ มันรู้จักพี่ด้วยนะ มันบอกว่าพี่เป็นตัวปลอม อ่ะ พี่ก็อัดมาให้ดูนะครับผม ดูดิ มันไม่โดน stun เลยนะครับผม เห็นไหม มันไม่โดน stun เลยแต่ว่ามันโดนพี่ต่อยอยู่ เห็นไหม มันพยายาม dash อ้อมหลังมา แต่ว่าก็โดนอยู่ดี อืม นี่ไง โคตรโกงนะ <laughs> ผมจะบอกให้ ดูมันเดินดิ มันกด skill แล้วมันเดินได้นะ ดูดูดู ดูความโกงของมัน นี่มุดดินได้ด้วย เฮ้หรือเปล่าล่ะ มาครับผม ต่อยแล้วก็หลุดเห็นไหมมันไม่โดน stun นะครับผมถ้าพี่โดนถ้าพี่จับ skill ได้ก็คือต้องจับเลยนะครับผมเราไปต่อยหนึ่ง สอง สามกับมันไม่ได้นะเราต้องจับ skill เท่านั้นเห็นไหม พี่กด skill หนึ่งแล้วก็ตามด้วย skill สามทันที ดูมันกด skill แล้วมันเดินได้ด้วย <laughs> น้องๆก็อย่าไปหาทำกันนะครับผมระวังโดนแบนกันด้วยนะ เอาจริงๆพี่ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับผมพี่เจอโปรตัวไหนพี่ก็ report แล้วก็ฝากแบนด้วยนะครับผม นะดูดิมันดำดินได้ด้วย โดนจับครับผมอย่างวันนี้เหยียบสามไม่ได้ <laughs> โดนแหลกดอไป ดูมันดูมัน ได้ไหมอุ้ยเหยียบไม่โดนโอ้โหอะไรวะ ฝากน้องๆช่วย report มันด้วยนะครับนี่ชื่อมันตามนี้ ไอ ดี มันตามนี้เลยนะครับผมนี่พี่บล็อกมันไปเลยถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า